สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรัก สวัสดีครับพี่น้องปองปายนะครับตอนนี้อยู่กับแม่นจักรพันธ์นะครับอยู่ที่ บ้านโศกอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิคือเก่าครับอยู่ที่เอินมาเป็นสิเป็น ที่จะตั้งสำนักงานหมอลำขวัญใจแฟนๆครับผมตอนนี้สถานการณ์คืบหน้า ขนของจากเฮียนหลังเก่ามาไว้แล้วนะครับตอนนี้ ทีมงานกำลังพยายามรื้อของเพราะจะเอาเก็บไปซักนะครับเก็บไปซัก แล้วก็อะไรที่มันใส่ได้เข้าไว้ต้อนรับ ไว้ให้เด็กน้อยนะครับนี่สถานการณ์ตอนนี้ฝนมาแล้วครับฝนมาแล้วครับเสียตรงนี้ต้องเฝ้าเก็บแล้ว เราไปดูสถานที่ข้างบ้านกันต่อนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องปายทุกคนนะครับผมตอนนี้อยู่กับแมนจักรพันธ์ อยู่ที่บ้านโศกคอนสวรรค์ นะครับหมู่บ้านของแม่นี่เป็นหมู่บ้านอ่าหมู่บ้านค่อนข้างใหญ่ หนึ่งพันสองร้อย หลังคานะครับอากาศมีเจดีย์เป็นอ่าอะไรอย่างเป็นที่ ให้พี่น้องมากราบไหว้มา รู้สึกว่าพระเทพเสด็จบังคับวันที่สิบแปดสิงหาคมนี้นะครับผมเอามาเบิ่งความคืบหน้าความคืบหน้าของเฮ้านะครับวันนี้ช่างเริ่มลงมาแล้วนะครับ สถานที่ข้างบ้านตรงนี้เราจะจัดตั้งที่พักเป็น เป็น <coughs> บ่เอิ้นว่าโดมหรอกเฮ็ดเป็นหลังคาเอิ้นว่าหลังคามันทอบ่ได้เอิ้นว่าโดม เฮ็ดเบื้องต้นซะก่อนนะครับ ตรงนี้สถานที่ตรงนี้ก็จะเย็บผ้าเสร็จแล้วนะครับวันนี้ช่างมาต่อเติม นะครับ ต่อเติมหลังคาหลังครัวตรงนี้ สวัสดีครับสั่งครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่ครับสั่งหน้าตาครับ
สวัสดีครับ
ผู้เป็นผู้นี่แหละครับพี่น้องเจ้าของเฮ็ดเฮียนงามๆยุดหน้าบ้านแม่นเนี่ยป้าดนี่เจอตัวจริงจุดใต้ตำตอแล้วมื้อนี้ได้มาเอาเหล็กเอาขามามาเฮ็ดหลังคาได้รับนะเฮ็ดหยังครับมื้อนี้เฮ็ดหยังครับ
เชื่อมต่อตัวอาคาร
เชื่อมต่อตัวอาคารนะครับหลังบ้านจะเฮ็ดหลังคาใส่หม่องนี้เพื่อให้ปิดเป็นครัวใหญ่
นี่ครับ
ครับตรงนี้เอาอธิบายให้เพื่อนฟังอยู่ในฟังแถมมันอธิบายบ่เป็น เดี๋ยว ตรงนี้เป็น
ตัวอาคารฝั่งนี้จะเป็นเป็นโดมก้อนที่เข้าไปถึงตัวอาคารครับ
อ๋อหมองนี้เป็นโดมตัวอาคารที่อยู่พุ่น
นะครับ
ตัวอาคารนี่สองสั้นเลยเนาะที่คุยกันไว้
อาคารฝึกซ้อม
อาคารฝึกซ้อมสั้นล่างจะเป็นสั้นของดนตรีเก็บเสียง
ครับ
นะครับส่วน
บนเป็นอาคาร
สั้นที่สองที่เป็นห้องซ้อมลำเนาะห้องซ้อมลำใหญ่ แล้วก็ที่พักเด็กน้อยนี่ก็เดี๋ยวเขาว่ากันอีกรอบนึงนะครับตอนนี้มีแผนสำรองอยู่ นะครับอันนี้สร้างจากไสครับ
จากคอนสวรรค์
คอนสวรรค์สิภูมิเขานี่บ่
ครับผม
ป้าดเห็นตัวจริงๆเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเฮียนหลังที่แล้วกันเป็นคนออกแบบติดต่อได้ไสครับติดต่อไสได้นี่
ติดต่อที่บ้านถาปัดคอนสวรรค์ครับ
บ้านสถาปัตย์
แมนครับ
เฟซบุ๊ก อะไร
นี่ครับ
Facebook ที่ Facebook อะไรครับ
บ้านถาปัด
บ้านสถาปัตย์คอนสวรรค์
ครับผม
อืมนะครับผมอันนี้พร้อมแล้วแล้วว่าครับมื้อนี้ แต่ว่าฝนกลับมา <laughs> สวัสดีโจอี้นะครับเอาทำงานครับทำงานมาเลยก่อนครับอันใดครับที่บอกกับพี่น้องบ่อยากฝากอย่างบ่อายอายสร้างนี่พยายามหลบกล้องให้อายดิโอ้ยเนาะถอยเรื่อยเนาะเอา ถอยเรื่อยนะครับพี่สร้างติดต่อได้ครับออกแบบบ้านสุดยอด สถานที่ตรงนี้นะครับคนตู้คนยังมาแล้วเมื่อวานจากเฮียนหลังเก่ามูลมังมาเด้อโจอี้เอ้ย เจ้าเสียวตู้หลังใด นี่ ใส่ใส่ ตู้ไอ้โจเอาเอาเอาตู้ไหนให้มันก่อน <laughs> ตู้นี้บ่ <laughs> อ่า ใกล้ฝนมันก็จะหยับเข้ามาอยู่อันนี้ป้าครับอันนี้ป้ากลางอันนี้ป้าประทิพย์ครับ ประทิพย์รู้สึกจังไหนครับสิตั้งสำนักงานอยู่ ตีตีนเฮี้ยนเจ้าของเนี่ย <laughs> จำย้อมมันบ่ จำย้อม ว่าเป็นอย่างแล้ว แล้วตลาดสิเฮ็ดสันป้าว่านะ ครับนี่งัวของป้านะครับอยู่บ้านเลี้ยงงัวเอ้าก็เลี้ยงงัวที่จะไปรับน้ำหลานตี บ่ <laughs> อันนี้ วันนี้ไปเนาะป้าป้าคนกลางครับคนใหญ่เป็นครูตอนนี้หกสิบแล้วเนาะป้าใหญ่เห็นบ่เกษียณเป๊ะฮะ แปดสิบแล้ว <laughs> อันนี้
นี่ก็เจ็ดสิบแล้วแม่
ป้าก็เจ็ดสิบแล้วโอ้เจ็ดสิบแข็งแรงอยู่ ตรงนี้นะครับตรงนี้จะเฮ็ดเป็นนี่แหละเป็นอาอาคารสองชั้นมองข้างล่างเป็นชั้นดนตรีห้องเก็บของข้างบนก็จะเป็นห้องซ้อมรำ นะครับ สร้าง ต้นบักพร้าวนี่แม่ป้ามันต้องได้เอาออกตีโอ้เสียดายแท้ว่า เขาจงไว้กับว่าไรเนาะมันก็สิดันดันหลังคาเนาะปูนก็สิแตกโอ้เสียดายเนาะ อืม บอกจุ้ยด้วยเจ้ามาซาเจ้าสิได้หยัง
ฉันเตรียมของให้หล่อนแล้วค่ะอีงำ
<laughs>
ว่าเอาตัวของกูนี่แบ่งตัวมึงละค่ะ
เจ้าพ่อของนี้อย่างเมื่อวานเนี่ย
ฮะ
พ่อของนี้อย่างเมื่อวานเนี่ยเป็นคนคลองอ่ะ
บอพอตะตะปูยังไง
<laughs> เอาเบอร์โทรสร้างอีหยังก็ครับเบอร์โทรสร้างฮะเพิ่น ได้บ่ถ้าบอกเบอร์โทรได้บ่
ได้ครับ
อ่าบอกครับเบอร์โทร
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
เจ็ดหนึ่งสอง
เจ็ดหนึ่งสอง
สองเก้าห้าแปด
สองเก้าห้าแปด
ครับ
พี่
ก๊อฟครับ
พี่ก๊อฟ
ก๊อฟพี่ไก่ครับ
พี่ก๊อฟพี่ไก่เอาให้มาเบิ่งผลงานเราเดี๋ยวสิหาว่าแม่น
ครับ
นั่นขออนุญาตเจ้าของบ้านหลังนี้เด้อนะครับเป็นบ้านหลังนี้ที่อยู่อยู่หน้าบ้านของแม่เลย ที่แปลงนี้เนี่ยเพิ่นสิขาย เพิ่นสิขายว่าซั่นว่านะแต่ว่ากะโอ้ยเนาะอยากได้ดิ <laughs> สองไร่ตรงนี้สองไร่ เอาตรงนี้ครับ นี่สร้างที่เพิ่นเฮ็ดผลงานบ้านหลังนี้ไหมครับอยู่ตรงข้ามกับบ้านแม่นหลายคนกายมานี่บอกว่าสงสัยเป็นบ้านแม่นจักรพันธ์ว่าซั่นว่าอันนี้บ่แม่นนะครับเป็นบ้านคุณหมอนะครับเป็นบ้านคุณหมอเป็นบ้านคุณหมอหลังนี้นะครับที่ช่างออกแบบอย่างสวยมาก นะครับขออนุญาตเจ้าของบ้านนะครับประมาณนี้นะครับผมตรงข้ามกับบ้านแมน บ้านแม่นกับ หลังน้อยๆหลังน้อยๆเอาเจาะนี่แหละครับพี่น้อง หลังน้อยๆเอาเจาะตรงนี้นะครับตรงนี้ ไว้เป็นเด็กน้อยนั่นก็สิซ้อมเต้นหม่องนี้นะครับ สู้ๆครับช่าง อีแม่ แม่ที่ไปใส่นะคือแต่งตัวดีแท้ ที่ไปใส่
ไปหาพระหาเจ้าไป
ไปหาพระเจ้า แม่จันมักไปวัดไปว่าครับพี่น้องพยายามมักไปวัดไปว่า อีพอสอมพัดลมพี่น้องเอ้ยคันมาเล่นมาหัวเอาพัดลมมาสอมน้ำเด้อครับ <laughs> สอมฟรีสอมฟรีเบื้องนี้เราสอมไปให้ลูกเต้า เราส่งไปให้ลูกเต้าทีมงานลูก พูดนะพูดนะ แล้วก็ขายด้วยนะครับมือสองราคาถูกๆห้องนี้เป็นห้องเราต้องปรับปรุงใหม่หกได้จักน้อยครับพี่น้องเพราะว่ายังสี่ ตรงนี้ก็จะทำเป็น นะครับที่หลับที่นอนห้องพุ่นก็เป็นห้องนอนใหญ่โอเคมันหกครับพี่น้อง มันหกเพราะว่าพึ่งลื้อไม่จะจะจะปรับเปลี่ยนใหม่หมดตรงนี้นะครับที่บอกว่าเพิ่นสร้างมาเฮ็ดเพิ่นจะตีหลังคาหมดเลยเฮ็ดเป็นห้องครัวตรงนี้นะครับ เบิ้งเอากันเด้อพี่น้องเด้อนะครับเบิ้งแย่งเอาแม่นเด้อครับผมโอเคครับขอบคุณที่เข้าชมนะครับอย่าลืมติดตามหมอลำขวัญใจแฟนๆ อี พี เปิดตัวศิลปินวันที่ยี่สิบตอนนี้เปิดจองขายบัตรแล้วที่เพจหมอลำขวัญใจแฟนๆนะครับหรือว่าเพจและอีกเพจหนึ่งก็เพจเพจซื้อตั๋วออนไลน์หมอลำขวัญใจแฟนๆนะครับ ออนซ่อนเศรษฐี <laughs> ครับเอาเอาเอาขอบคุณหลายๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกกำลังใจ นะครับสวัสดีพี่ปุ่มพี่ปิ๋มนะครับพี่ปุ่มพี่ปิ๋มเดี๋ยวส่งกรลำให้นะครับนางเอกน้อยของเรา <laughs> ขอบคุณครับอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube แมนจักรพันธ์ Channel ด้วยนะครับแล้วก็เพจหมอลำขวัญใจแฟนๆแล้วก็เพจซื้อตั๋วออนไลน์แล้วก็ Facebook ส่วนตัวแมนจักรพันธ์นะครับฝากติดตามด้วยและที่สำคัญหมอลำขวัญใจแฟนๆ อี พี เปิดตัวศิลปินวันที่ยี่สิบเปิดขายบัตรแล้วนะครับขอบคุณหลายๆครับผม